เบลล่าราณีขอบคุณแฟนละครหลังเรตติ้งพรหมลิขิตพุ่งทุบสถิติ เรียกว่ากระแสความปังแรงตั้งแต่วันแรกค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตภาคต่อของละครรักอิงประวัติศาสตร์สุดโรแมนติกขึ้นหิ้งอย่างบุพเพสันนิวาสที่ได้โป๊ปธนวรรธน์เบลล่าราณีพระนางคู่ขวัญมาประกบคู่กันอีกรอบ ซึ่งแค่เปิดตัวมาตอนแรกก็ฟาดเรตติ้งทั่วประเทศสูงสุดถึง 6.40 ยอดดูสดออนไลน์ทะลุ 1 ล้านคน ทุบทุกสถิติละครของช่อง 3 ในปีนี้ไปเลยค่ะ แต่ความปังยังไม่หยุดแค่นั้น เพราะมาถึง EP 2 เรตติ้งพุ่งทะยานเพิ่มเข้าไปเป็น 6.82 เลยทีเดียวค่ะ งานนี้ทำเอานางเอกสาวเบลล่าออกอาการปลื้มสุดๆ ล่าสุดเบลล่าได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง พร้อมขอบคุณทุกๆคนบอกว่าขอบคุณสำหรับเรตติ้ง 6.8 นะคะ คุณหญิงสัญญาว่าจะมอบความบันเทิงให้ทุกคนไปเรื่อยๆ จนจบเลยค่ะ พรหมลิขิต EP 2 ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และชื่นชมความน่ารักสวยเก่งของสาวเบลล่าเป็นจำนวนมากค่ะ